74กับ19
ครับ
74กับ19เน้นคู่นี้คู่นี้
สำหรับสูตร7ตัวของลุงนะ
เพราะว่ามันเด่นหนึ่ง
ล่างก็ประมาณนี้แหละ
ล่างนี่ก็ เด่นไปที่72 73กับ03ตัวกั้นไว้คือ32กับ13เพราะในสูตรมันเนี่ยมี0มี1มี2มี3ตัวนี้ ก็ซ้ำนี้ละ ฝากไว้
ใจก่อนนะครับ
73
ทำไมอีกไหมลุง นี่เอาทางนี้เลยดีกว่าง่ายเฮ็ดได้ไหมเขียนได้ไหม
มันจะเขียนได้อยู่มันเขียนบ่ได้
โอเคนะฮะเขียนงั้นก่อน สวัสดีพี่ ออนอุบานะครับ
โอ้สอง
วราพรนะครับเบามากก็เบาครับโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวหวังว่างวดนี้จะได้3ตัวตรงๆผมจะจัดให้เน้นๆหน่อย นะฮะนี่ไงว้า
ส่วนสอบก็ยังมีอีก ตัวกันน้องกันหน่อยก่อนเนาะ
มันจะมีในใจหลายๆท่านหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ
273เขียนก็ได้
ก็จับให้เน้นๆนะครับนี่ฮะลุงปากกาแดงนะ เดี๋ยวเน้นตัวไหนเดี๋ยวลุงวงให้แล้วกันนะ ท่านผู้ชมปิดด้วยฮะเดี๋ยวมันจะละลายหมด
ถือไว้เสือ
ตัวไหนเน้นตัวสีแดงบ่
สูตรที่เน้น203เน้นไปที่72 73อีกคู่หนึ่งก็03ที่นี่ก็มีสองตัวกันไว้ เนี่ย1 2 3คู่เนี่ย นี่ให้ไว้2 3คู่แต่ว่าตัวกันนี่แหละสูตรนี้สูตรที่มาใหม่03 32และ13ตัวนี้คือสูตร
ตัวไหนเน้นตัวสีแดงบ่
ที่เน้น203เน้นไปที่72 73อีกคู่หนึ่งก็03ที่นี่ก็มีสองตัวกันไว้ เนี่ย1 2 3คู่ นี่คือ2 3คู่แต่ว่าตัวกันนี่แหละสูตรนี้สูตรที่มาใหม่03 32และ13ตัวนี้คือสูตร บนเอาไว้สองคู่ เขียนไว้บนเดียว ไป10หน่วย เอาบนเดียวเนาะ2 7 8 7 2 7 3 9 2 9 3บนเอาไว้สองคู่ เขียนไว้บนเดียว ไป10หน่วย เอาบนเดียวเนาะ2 7 8 7 2 7 3 9 2 9 6 2 6 4 7 2 7 4ตัวกันคือ19 19